อันนี้ของหวานเราอาหารว่างนะคะ ขนมถั่วแปบดอกอัญชันนะคะ ที่นอร์เวย์นะคะ มามากินด้วยกันพี่น้อง ขนมถั่วแปบเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟนะคะ เพลงเพราะๆนะคะ
ใครหนอดีซึ้งให้ข้าเจ้าซึ้งสารสวง
มามามาชิมด้วยกันพี่น้อง
ก่อนอายที่เคยดีซึ้งสอนข้า
ขนมถั่วแปบดอกอัญชันนะคะ
เจ้าหา
เพื่อสุขภาพนะคะ
ต่าง
โรยด้วยงานะคะ
รู้ใจกัน
งาดำงาขาวนะคะ
ประจำพะเยาป่าสัก
เพื่อสุขภาพ
สลักเสียงซึ้ง
ใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลเพิ่มนะคะ
ยัง แววซึ้งคร่ำครวญให้ใจฮักหวนจินน้อ
ชิมชิมชิม
ข้าเจ้าเฝ้ารอเฝ้าคอยฮักเค
อ
ยกืลับมา
ม แซ่บมาก
ใจอายร้ายดังเขาว่า
นุ่มมากนะคะ
เสียแรงคอยท่าข้าเจ้าฮักจริงยิ่งกว่าสิ่งใด
homemade นะคะ homemade
อายเอ๋ยบ่หอนเยือนฮักข้าเจ้า
กาแฟนะกาแฟดำ
ไม่ลืมพะเยา
ของว่างนะคะ
ลำเนาพงไพร
ขนมไทยนะคะขนมไทยที่นอร์เวย์
ซึ่ง ยังหวนซ้ำซึ้งสวงใน
ถั่วแปบ ดอกอัญชันนะคะ
เสียงซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้าหลั่งน้ำตา อายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า
นุ่มมากนะคะ
แล้วน้อง
อาปากอาปากจะป้อนนะคะ
ลืมหอ
มาเด้อคุณนายน้อยเพื่อนๆนะคะ
อายหอนมา
อื
สิ่งฮัก
ม
ข้าเจ้าบ่เยือนเห็นหน้า
น้องส้ม
บ่ได้เห็นว่าอายพี่นี้มาฮักรวมดีซึ้ง
แป้งเราก็ใส่กะทิผสมด้วยนะคะหอมกะทิมาก
อายเอ๋
ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยนะคะ
ยบ่หอนเยือนฮักข้าเจ้า
ซดกาแฟดำไปด้วย
ให้ลืมพะเยาลำเนาพงไพร ลืมซึ้ง ยังหวานซ่อนซึ้ง
โรยโรยงาอีกนะคะ
เสียงซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้า
โรยด้วยมะพร้าวนะคะที่ วันนี้ไม่มีมะพร้าวแก่นะใช้มะพร้าวผงนะคะมะพร้าวแห้ง
ฮักข้าเจ้า
ที่นอร์เวย์นะคะขาวๆเลยเป็นมะพร้าวเราก็ใส่น้ำกะทิด้วยนะคะ
ลืมหอเรือนฮักของอ้ายหอนมา สิ้นฮัก
น้ำกะทิเราผสม
บ่เยือน
กับแป้งเราก่อนเราค่อยปั้นนะคะ
บ่ได้เห็นว่า
หอมมากนะคะ
นี้มาฮักรวงดีซื่อ
อืม ถ้าคิดถึงบ้านก็ทำขนมไทยกินนะคะ คนอยู่ต่างแดน ขนมถั่วแปบนะคะ